ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes-Benz นะครับ ตัว E-Coupe อีกหนึ่งคันนะครับ รหัสตัวถังคือ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นเป็นสเปคตัวท็อปสุดในตลาดโมเดล สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันด้านในนะครับ ครับ อันนี้หลังจากที่เราติดตั้งตัวชุดจอตรงรุ่นเข้าไปนะครับ เป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัว bracket ของเขาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาจอมามานั่งทับกับตัวที่เป็นจอเดิมติดรถนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจอตรงรุ่นเอาจอเก่าออกนะครับ และเห็นไหมครับการแสดงผลเนี่ยของจอเดิมเนี่ย ยังคงปรากฏขึ้นมาในจอ สิบจุดสองห้า นิ้วด้วยนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่ท่านเคยใช้งานได้อยู่ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราต้องการจะเข้าไปเล่นหน้าใหม่ เราเพียงแค่แตะทัชสกรีน จะเป็นหน้าเมนูแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เมนูตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับเมนูสำหรับตัว Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็น เอ็น ที จี หก ทั้งหมดละนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ เลือกเล่นได้ตามใจชอบนะครับ อ่ะ ตั้งแต่อันแรกจะเป็น Google Map นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมระบุสถานที่ไปอยู่นะครับ พวกนี้เนี่ยมีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยหมดนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นสเปคตัวที่ดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับจอ Android ณ เวลานี้นะครับ เป็นจอโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวจอด้านในเนี่ย ที่เป็นเนื้อจอจริงๆเนี่ยโรงงาน แอล จี เป็นคนป้อนตัวจอตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นสเปคตัวนี้เนี่ยเป็นสเปค ลิขสิทธิ์ทางเราที่เดียวนะครับ ที่มีสเปคตัวนี้นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ สังเกตได้ว่าด้านบนเนี่ยจะขึ้นเลยว่าเป็น HD นะฮะ ตัว Android ต่างๆนี่เป็นเวอร์ชันเก้า เอ่อ เป็นเวอร์ชันเก้านะครับ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก สเปคตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นไม่มีสะดุดนะครับ ถัดมานะครับ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราโหลดมาให้ลูกค้านะครับ ก็จะมี Netflix นะครับ Netflix ลงได้นะครับ มี YouTube มี Joox Spotify Lux ที วี นะครับ ดูทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับ อ่ะ ผมให้ดูก่อนว่า Netflix เนี่ยเข้าไปเล่นได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมี Account ในการ sign in เข้าไปก่อนนะครับ ถัดมา YouTube ครับ ชัดแจ๋วครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าทำไมมันถึงชัดขนาดนี้นะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะคุณภาพขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบละทั้งทั้งที่จอตัวเก่าๆเนี่ยจะเป็นแค่สี่ร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับ ชัดคือชัดจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สามารถแบ่งสกรีนได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะใช้ Map คู่กันกับการใช้งาน YouTube นะครับ นี่นะครับ สั่งงาน Map ได้และสั่งงาน YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในจอเดียวนะครับถ้าไม่ต้องการเราก็สไลด์ออกนะครับ พวก JOOX Spotify ต่างๆเนี่ยต้อง sign in เข้าไปเหมือนกันนะครับอ่ะถัดมาเป็นการดูทีวีออนไลน์นะฮะ อ่าผมเปิด Workpoint ละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ของ Workpoint ที วี ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะตอนนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ดิจิตอลทีวีอีกต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะว่าการใช้งานเนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีมากดปุ๊บแล้วมานั่งรอให้แอปเปิดไม่มีเลยนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์หลักๆอีกตัวหนึ่งนะครับคือแดชบอร์ดตัวนี้ ถ้าเราเร่งเครื่องเห็นไหมครับว่ารอบเครื่องขึ้น สถานะต่างๆเนี่ยตัวรถถ้าสมมติผมเปิดประตู ประตูเปิดออกเห็นไหมฮะ ถ้าผมปิดปุ๊บสถานะก็กลับมานะครับ ผมจะพูดในส่วนของ เมนหลักๆนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีกล้องจากโรงงานมานะครับ กล้องเดิมก็จะปรากฏขึ้นมาอยู่นะครับถ้าคืนเกียร์ ก็จะตัดกลับมาในสิ่งที่ เราใช้งานอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัวรถ E-COUPE W สองศูนย์เจ็ด คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับขอบคุณครับ